คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 10 มีนาคม การตอบคำอธิษฐานของพระเจ้า มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 7 จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 6-8
คำอธิษฐานที่เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้าจะได้รับคำตอบเสมอ หลายครั้งที่เรายังไม่ได้เห็นคำตอบเกิดขึ้น เพราะว่าคำตอบนั้นเกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณก่อน ก่อนที่จะเกิดขึ้นในฝ่ายกายภาพ ถ้าเราหวั่นไหวไม่มั่นใจในความเชื่อ คนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา บางครั้งก็เชื่อ แต่พอมองสถานการณ์ก็ขาดความเชื่อ สลับไปมาอย่างนี้ อย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อ 6-7 และพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 35 พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานที่เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อ และทุกคนที่ขอก็จะได้รับ ในพระธรรมดาเนียลบทที่ 9 ดาเนียลได้อธิษฐาน และเมื่ออธิษฐานแล้ว เขารอคอยเพียงเวลาอันสั้นก็ได้รับคำตอบในคำอธิษฐาน โดยทูตสวรรค์กาเบรียลได้ปรากฏแก่เขาหลังจากอธิษฐาน ทูตสวรรค์กาเบรียลได้กล่าวอธิบายแก่ดาเนียลว่า โอดาเนียล ข้าพเจ้าออกมาณบัดนี้เพื่อจะให้ความกระจ่างและความเข้าใจแก่ท่าน เมื่อท่านเริ่มวิงวอนคำตอบก็ปรากฏทันที ข้าพเจ้าจึงมาบอกให้ท่านทราบ และหลังจากนั้นก็ให้คำตอบในคำอธิษฐานต่อเขา แต่ในเวลาต่อมา เมื่อดาเนียลอธิษฐานในพระธรรมดาเนียลบทที่ 10 ในครั้งนี้ใช้เวลาถึง 3 สัปดาห์ ก่อนที่ทูตสวรรค์ผู้สื่อสารจะมา และนำคำตอบมาให้ดาเนียล เกิดอะไรขึ้นที่คำอธิษฐานแรก ใช้เวลาเพียง 3 นาทีก็เห็นคำตอบ แต่คำอธิษฐานต่อมาใช้เวลาถึง 3 สัปดาห์ ในพระธรรมดาเนียลบทที่ 10 ข้อ 12 ถึง 13 ทูตสวรรค์กาเบรียลได้ให้ความกระจ่างว่า ตั้งแต่วันแรกที่ท่านตั้งใจจะเข้าใจ และถ่อมตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าของท่านนั้น พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่าน และเรามาด้วยเรื่องถ้อยคำนั้น แต่เจ้าผู้ครอบครองราชอาณาจักรเปอร์เซียได้ขัดขวางเราไว้ถึง 21 วัน มารซาตานได้ขัดขวางคำอธิษฐานครั้งที่สองของดาเนียล ดังนั้น พระเจ้าไม่ใช่ตัวแปรในการรอคอยคำตอบจากคำอธิษฐานของเรา เพราะหากเราอธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าทรงตอบทุกคำอธิษฐาน เรื่องนี้ถูกยืนยันในพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 8 ที่กล่าวว่า เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา พระเจ้าทรงตอบทุกคำอธิษฐาน แต่มารซาตานได้ขัดขวางคำอธิษฐานของเราในฝ่ายวิญญาณ ก่อนที่คำตอบจะเกิดขึ้นในฝ่ายกายภาพ ถ้าเราเข้าใจความจริงในพระวจนะว่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเราแล้ว แต่ซาตานคือผู้ขัดขวาง ความจริงนี้จะหนุนใจเรา พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานเราเสมอ ถ้าเรายังไม่เห็นสิ่งใดเกิดขึ้น อย่าสงสัยในพระเจ้า ยืนหยัดในความเชื่อ หนักแน่นต่อพระวจนะของพระเจ้าต่อไป
คำอธิษฐานที่เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า จะได้รับคำตอบเสมอ หากเรายังไม่เห็นสิ่งใดเกิดขึ้น ให้ยืนหยัดในความเชื่อต่อไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงตอบคำอธิษฐานของลูกเสมอ ขอให้ลูกรักษาความเชื่อและไม่หวั่นไหว เมื่อลูกอธิษฐานขอให้ลูกมีความเชื่อและมั่นใจในความรักของพระเจ้า ลูกจะไม่ให้ความสงสัยเป็นอุปสรรคทำให้คำอธิษฐานของลูกไม่ได้รับคำตอบ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน